สวัสดีครับพบกับผมช่อง ช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างครับผม วันนี้น้องพรรษากับพี่น้ำทิพย์อาบน้ำเสร็จครับผม น้องพรรษาก็จะไปทานหญ้าที่ป่านะครับผม นี่ครับผม ก็ฝากแม่ๆนะครับผม ฝากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กับน้องพรรษาด้วยนะครับผม นี่ผมสองสาวครับผม อาบน้ำเสร็จก็จะเดินไล่กันมาอย่างนี้เลยครับผมเดินไล่เดินรถมาด้วยกันครับผม คู่หูคู่ซีครับผม น้องพรรษากับพี่น้ำทิพย์ครับ นี่ครับ น้องพรรษาอาบน้ำเสร็จก็จะไปนอนป่านะครับผมไปกินหญ้าที่ป่าครับผม ขอสวัสดีนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ พี่น้ำทิพย์ก็จะอยู่หลักนะครับผม ส่วนน้องพรรษาก็จะไปอยู่ในป่าครับผม ทานหญ้าครับผม น้องพรรษาก็จะไปส่งพี่น้ำทิพย์นะครับผมที่กกหลักก่อนนะครับผม สองเชือกครับผม นิสัยดีมากทั้งสองเชือกเลยครับผม เดินตามตูดกันมานะครับผม ว่าพี่น้ำทิพย์ก็จะติดน้องพรรษานะครับผม นี่ครับผมพี่น้ำทิพย์จะอยู่ข้างหลังนะครับผม นี่ครับผม สองสาวของเรานะครับผม อันนี้มาลูกมาเร็วเร็วเร็ว มาพี่ทั้งสองคนเร็ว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  นี่ครับสวัสดีครับ ก่อนจะไปผูกปลานะครับผมพาน้องพรรษามาทานหญ้ากับพี่น้ำทิพย์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ว่ามาส่งพี่น้ำทิพย์ไว้ที่หลักครับผม เพราะว่าพี่น้ำทิพย์นี่คนอื่นจับไม่ค่อยได้นะครับผม ถ้าไม่ใช่คนรู้ใจนี่จับไม่ได้ครับผม น้องพรรษาเลยมายืน ทานหญ้ากับพี่น้ำทิพย์ไปก่อนครับผม อันนี้ก็มาส่งพี่น้ำทิพย์ที่หลักแล้วนะครับผมหลังจากพาพี่น้ำทิพย์ไปอาบน้ำอาบอะไรเสร็จครับผม น้องพรรษาก็จะไปทานหญ้าที่ป่าต่อนะครับผม ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับผมบางครั้ง YouTube น้องพรรษาไลฟ์ไม่ได้ก็ ฝากครับผมหรือท่านไหนจะทักไลน์มาก็ได้นะครับผม นี่ครับกับน้องพรรษากับพี่น้ำทิพย์นะครับผม สองคู่หูคู่ซีครับผม หลักพี่น้ำทิพย์ก็จะยาวๆนะครับผม หลักนอนบ้านครับผมประมาณ15 เมตรนะครับผม นี่ครับผมก็ปล่อยสองสาวทานหญ้าไปด้วยกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผม ไปถึง 1,000 ซับไวๆนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาน้องพรรษาไป ทานหญ้าที่ป่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามให้กับน้องพรรษาด้วยครับผมสวัสดีครับ